คดีเนี้ยที่ผมปล่อยตัวมาวันเนี้ยเป็นคดีที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด หลายประการเลย อย่างประการแรกก็คือคดีเนี้ย ผมเป็นการเป็นการแจ้งข้อหาพรบคอมพิวเตอร์จากการที่ผมโพสต์เล่าเรื่องชีวิตในเรือนจำซึ่งผมซึ่งผมโพสต์ทั้งหมดเนี่ยเกือบสองร้อยตอนช่วงปีห้าเก้าถึงหกศูนย์แต่ปรากฏว่าพอผมมาเคลื่อนไหวเรื่องกรณีนาฬิกายืมเพื่อนของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยปอทเขาก็ไปหยิบมาหนึ่ง
ลูกพี่มันเอกชัยมากคุณถ่ายรูปรูป
หนึ่งโพสต์ เอามาฟ้องผมพรบคอมฐานนำเข้าข้อมูลอันมีลักษณะลามกอนาจารเนื่องจากผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเพศสัมพันธ์ในเรือนจำซึ่งตรงนี้ผมผมรู้สึกว่าผมโพสต์ไปตั้งเกือบปีทำไมถึงเพิ่งจะเอามาฟ้องผม อันนี้ประเด็นที่หนึ่งต่อมาประเด็นที่สองพอปอทเนี่ยแจ้งผมแล้วผมก็ไปรายงานไปรับทราบข้อกล่าวหาตอนช่วงประมาณ ต้นต้นปีหกหนึ่ง แล้วปรากฏว่าพอให้การเสร็จหลังจากนั้นตำรวจชุดแรกก็สั่งไม่ฟ้องผมเรียบร้อยแต่พอมาปลายปลายปีหกหนึ่ง ผมมาเคลื่อนไหวกรณีคุณอภิรักษ์คงสมพงศ์ผบทบที่เขาให้สัมภาษณ์คุณวาสนานาน่วมเรื่องที่ว่า ที่คุณ วาสนาถามว่าจะมีการรัฐประหารไหมและแกตอบว่าถ้าการเมืองไม่เป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายก็ไม่มีซึ่งพวกผมกับคุณโชคชัยไพบูลย์รัชตะเราเห็นว่าการพูดอย่างเงี้ยเข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสามเป็นการข่มขู่จะทำการรัฐประหารจึงได้ไปแจ้งความแล้วหลังจากนั้นเราก็ถูกดำเนินผมก็ถูกดำเนินคดี ปอทเนี่ย ก็ผุดคดีนี้ขึ้นมาตั้งตำรวจชุดใหม่มาพิจารณาแล้วก็สั่งฟ้องผมในคดีนี้ต่อมาเพราะประเด็นที่สามก็คือตอนที่ศาลชั้นต้น
เชื่อได้
ตัดสิน
เอ้า แค่สามคนเหรอ
ศาลหยิบโทษจำคุกหนึ่งปีแต่ให้ลดโทษหนึ่งในสาม สี่เดือนเนื่องจากให้การเป็นประโยชน์แล้วก็ให้เพิ่มโทษอีกหนึ่งในสามเนื่องจากผมโดนใบแดงก็คือก่อคดีอาญาซ้ำในรอบห้าปีต้องโดนเพิ่มอีกหนึ่งในสามเลยกลายเป็นหนึ่งปีเท่าเดิมซึ่งการคำนวณแบบนี้ไม่เป็นไปตามกฎหมายอาญามาตราห้าสิบสี่
อะไรวะ ถ่ายเอกชัยหลับตา อันนี้ อันนี้มันอยู่ข้างๆไม่ให้เห็นเอกชัย
ซึ่งกำหนดไว้ว่าการเพิ่มและลดโทษเนี่ยจะต้องเพิ่มก่อนก็คือหนึ่งปีเพิ่มสี่เดือนเป็นหนึ่งปีสี่เดือนแล้วลดหนึ่งในสามจากหนึ่งปีสี่เดือนก็คือห้าเดือนสิบวันจะต้องเหลือสิบเดือนยี่สิบวันแต่ศาลกลับพิจารณาลดก่อนสี่เดือนแล้วเพิ่มสี่เดือนเลยกลายเป็นหนึ่งปีเท่าเดิมเท่ากับผมต้องติดคุกเกินมาอีกสี่สิบกว่าวันอันนี้คือประเด็นที่สามต่อมาประเด็นที่สี่ก็คือตอนอุทธรณ์
เออนี่ได้เลย หน้าเหมือน
พอศาลอุทธรณ์พิพากษายืนให้จำคุกหนึ่งปีผมก็
จอแตกอีกแล้ว
จะขอยื่นฎีกาแต่ปรากฏว่าศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ประกันตัวซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าแค่พรบคอมข้อหานำเข้าข้อมูลลามกมันไม่ใช่เรื่องของความมั่นคงเลยแล้วก็เป็นโทษนิดเดียวเองด้วยแค่หนึ่งปีแล้วผมก็ไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีเลยทำไมศาลถึงไม่ให้ประกันซึ่งผมยื่นหลายครั้งศาลก็ไม่ให้ประกัน จนกระทั่งผมยื่นฎีกาและศาล ฎีการับฎีกาผมตั้งแต่เดือนสิงหาปีหกห้าไอตอนที่ตัดสินอุทธรณ์เนี่ยคือเดือนเมษาหกห้าพอสิงหาหกห้าศาลฎีการับฎีกา แต่พอผมขอยื่นประกันก็ยังไม่ให้ผมประกันอีกทั้งหมดต้องยื่นถึงหกถึงเจ็ดครั้งอ่ะกว่าจะให้ประกันตัวผมตอนเดือนกันยาปีหกห้าเท่ากับตอนนั้นอ่ะปีหกห้าเนี่ยติดไปถึงห้าเดือนกว่าเพื่อรอการประกันตัว
อา
ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาคงถอดใจแล้วแหละว่าปีเดียวเขาคงไม่มายื้ออย่างเราอยู่ไปตั้งเกือบครึ่ง แล้วพอมา ต่อมาพอเราเราฎีกาไป เราก็ไปฎีกาในประเด็นที่ว่าการคำนวณโทษเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าต้องคำนวณตามมาตราห้าสิบสี่จะต้องเหลือโทษสิบเดือนยี่สิบวันแต่ปรากฏว่าศาลฎีกาวันที่อ่านคำพิพากษาเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยศาลไม่แตะประเด็นนี้เลยไม่พูดถึงประเด็นนี้เลยบอกว่าให้จำคุก หนึ่งปีเท่าเดิมกลายเป็นว่าต้องมาติดคุกที่นี่หนึ่งปี
ครับ
แล้วพอผมเข้ามาอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ผมอยู่ไปได้สักไม่ประมาณสองเดือนผมก็ป่วย เริ่มป่วยขึ้นมาซึ่งก็ตอนนั้นตัวเหลืองตาเหลืองเลยนะแล้วแล้วก็มีไข้ เอ่อก็เลยถูกส่งตัวมาที่นี่แล้วหมอก็วินิจฉัยว่ามีตอนแรกวินิจฉัยว่ามีก้อนเนื้อ
ครับ
อยู่ในตับ
ใช่
หมอตอนแรกหมอสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งแต่ว่าพอทำซีทีสแกนแล้วปรากฏว่าเป็นฝี
อืม
ก็เลยส่งตัวผมไป เจาะฝีในหนองที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็รับยาฆ่าเชื้อต้องต้องซีทีสแกนหลายครั้งแล้วก็รับรับยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องหลายเดือนจนถึงวันนี้ปล่อยก็ยังก็ยังมีนัดจะต้องไปโรงพยาบาลราชวิถีอีกในเดือนหน้าอยู่
ครับ
แล้วซึ่งในระหว่างที่ผมอ่ะอยู่ในเรือนจำเนี่ย เอ่อเอ๊ะอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยผมป่วยผมก็เลยใช้สิทธิ์ขอพักโทษ
ครับ
จะเนื่องจากป่วย ปรากฏว่าทางเรือนจำอ้างว่า เอ่อชั้นนักโทษผมอ่ะยังไม่ได้ เขาบอกว่าชั้นนักโทษจะได้ต้องเป็นชั้นกลาง ซึ่งปีที่แล้วอ่ะผมอยู่ไอ้ปีหกห้าที่ผมอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพห้าเดือนระหว่างรอประกันตัวเนี่ยไม่นับ มานับเอาตอนที่ผมมาอยู่
คดี พรบคอม
ที่เพิ่งเข้ามาสองเดือนเนี่ย บอกว่าเพิ่งต้องมานับตอนเด็ดขาดเท่ากับติดสองเดือนเนี่ยชั้นยังไม่ได้จึงไม่สามารถพักโทษได้เท่ากับผมเลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันทำไมมันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์และที่เลวร้าย ยิ่งกว่านะก็คือศาลฎีกาพิพากษาจำคุกหนึ่งปีแต่เนื่องจากปีนี้เป็นปีอาทิตย์สุรทิน
อา
เดือนนี้เดือนกุมภามียี่สิบเก้าวัน
ครับ
ซึ่งเท่ากับปีนี้มีสามร้อยหกสิบหกวัน หนึ่งปีของผมจึงเป็นสามร้อยหกสิบหกวันซึ่งผมก็แย้งว่าอ้าวหนึ่งปีมันต้องสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยทำไมสามร้อยหกสิบหกวันศาลก็บอกว่าต้องคิดตามปีปฏิทินปีนี้ปีอาทิตย์สุรทินก็ต้องสามร้อยหกสิบหกวัน
ครับ
ซึ่งจริงๆอะผมต้องปล่อยเมื่อวานกลายเป็นต้องมาปล่อยวันนี้เพราะต้องมาเพราะปีนี้มาสามร้อยหกสิบหกวันซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมันมันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์ในหลายๆประเด็นเลย
ก็ตอนนี้ ครับ
แล้วสำหรับปีนี้วันนี้นะวันนี้ผมอาจจะเป็นนักโทษทางการเมืองผู้ต้องขังทางการเมืองคนแรกของปีนี้
ครับ
ที่ได้ออกจากเรือนจำ
อา
ตอนนี้ยังมีผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายสิบคนอยู่ในเรือนจำ
ไปรับยาอะไรตามที่เอกชัยบอก
ทั้งคดีเด็ดขาดและก็คดียังไม่เด็ดขาด
อ่า
ทั้งคดี เกี่ยวกับการชุมนุมแล้วก็คดีมหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ตอนนี้เฉพาะพิเศษโรงพยาบาลพิเศษกรุงเทพเอ้ยเรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างเดียวก็มีมากกว่าสามสิบคน แล้วตอนนี้ในในทัณฑสถานตอนนี้มีสองคนไม่นับผมนะผมออกมาแล้วมีสองคน
สองคนนี้
คนหนึ่งก็คือวารุณีซึ่งโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็คือบุ้งที่เพิ่งโดนถอนประกันตัวก็เข้ามาอยู่โรงพยาบาลนี้เหมือนกันเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง
อ่า อ๋อครับ
แล้วอันนี้เฉพาะผู้ต้องขังทางการเมืองตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำหลายสิบคนแล้วยังไม่นับว่าปีนี้ยังจะมีคำพิพากษาออกมาในทั้งในคดีการเมืองและคดีมหนึ่งหนึ่งสองอีกหลายสิบคดีแล้วก็เป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีคนเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากถึงพรรคการเมืองที่อยู่ที่อยู่ในสภาทุกพรรคตอนนี้นะโดยเฉพาะ พรรคเพื่อไทยที่ได้เป็นรัฐบาลครั้งแรกในรอบหลายสิบปีและพรรคก้าวไกลที่ได้สสมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนซึ่งมากกว่าทุกโพลก่อนหน้าการเลือกตั้งไม่มีใครคิดว่าจะได้มากถึงขนาดนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่พวกทั้งสองพรรคเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่สภาอย่างสง่างามเนี่ยเพราะการต่อสู้ของน้องๆเหล่านี้ผมจึงอยากให้ฝากถึงพรรคการเมืองทั้งหลายว่าอย่าลืมพวกเขา
อ่า ครับ ครับ
นะครับอย่าทอดทิ้งพวกเขาโดยเฉพาะการนิรเอ่อผลักดันเรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่กำลังอยู่ในสภาตอนนี้
ครับ อ่า
ในความเห็นผมนะ
ครับ
ผมอยากให้ นิรโทษกรรมเฉพาะที่เป็นเหยื่อทางการเมืองเหยื่อหนึ่ง สองแต่ไม่เห็นด้วยถ้าจะนิรโทษกรรมอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับ การสังหารหมู่ทั้งปีห้าสามหรือแม้แต่ตอนที่คอฝอสลายการชุมนุมม็อบทะลุแก๊สทั้งหลายที่ทำให้มีคนเจ็บคนตายทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยเป็นจำนวนมากผมไม่เห็นด้วยตรงนี้แต่ขอให้นิรโทษกรรมเฉพาะน้องๆที่เป็นเหยื่อทางการเมืองหรือว่าหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นส่วนประเด็นกรณีที่มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องมาสะดุดเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากจะถามว่าในตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมและก็คุณสมยศอุตสาหเกษมสุขนะเคยร้องศาลรัฐธรรมนูญว่ามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากเราเห็นว่าโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปีนั้นนะ
อ่า
สูงเกินไป
ครับ
ก็เลยร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งในศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นวินิจฉัยว่าเอ่อเป็นโทษที่เหมาะสมแล้ว นี่คือครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ต่อมาล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ปี สองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่ามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย การแก้ไขหรือยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการล้มล้าง การปกครอง
ครับ
เป็นการบ่อนเซาะประชาธิปไตยเอ่ยหรือว่าบอกว่าเป็นการลากสถาบันมาเกลือกกลั้วกับการเมืองก็ตามผมอยากจะถามศาลรัฐธรรมนูญว่าการที่คุณวินิจฉัยมหนึ่งหนึ่งสอง สองครั้งเนี่ยทั้งที่ของผมแล้วก็ทั้งปีนี้ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ของลุง ครับ
โดยอ้างถึงรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารทั้งสองฉบับ
เกลียดคุยกับพวกกะโหลกกะลากะโหลกหลาปัญญาอ่อนนักเลง
ผมอยากถามว่าคุณกำลังปกป้องใคร
อ่า
ปกป้องประชาชนหรือปกป้องคณะรัฐประหารกันแน่
อืม
นะครับ
ครับ
วันนี้มีพี่น้องมารับรู้สึกมีกำลังใจดี
ก็โอเคขอบคุณมากเหนือกว่าที่คิดไม่นึกว่าจะมารับมากขนาดนี้
ครับ <laughs>
อ่า
มีคุณเอกชัยก็เอ่อมีน้ำมีนวลขึ้นนะอาการป่วยเป็นเป็นไง
อ่าอ้วนขึ้น ก็ อาการป่วยก็ดีขึ้นนะแต่ว่ายังต้องมีนัดพบแพทย์ซึ่งพอผมพ้นจากเรือนจำแล้วเนี่ยก็จะต้องไปหาเองจะต้องไปยื่นเอกสารอะไรเองใช่
การดูแลของราชทัณฑ์เป็นไงคุณเอกชัย
อ่าถ้าพูดถึงโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยก็ถือว่าการเป็นอยู่ดีกว่าในเรือนจำพิเศษกรุงเทพทั้งอาหารทั้งการรักษาอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
อ่า
ถามหาพี่รัฐพี่รัฐมาแล้ว
อ่าสวัสดี
ที่รัฐครับส
ก็ จบลงแล้วนะครับ คุณเทนคุณเทนต้องการที่จะอ่าให้คุณเอกชัยเท่าไหร่ครับ ผมมีเงินสดอยู่
เราร่วมกัน
ไลน์เรา
อ่าประมาณหนึ่งหนึ่งพันบาทนะครับ
แสดงความยินดีนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับ
คุณเทนพิมพ์ตัวเลขมาเลยนะครับ
เอกชัยหงส์กังวานด้วย
ครับแล้วอย่างนี้พรรคพรรคก้าวไกลจะทำยังไงต่อเรื่องปหนึ่งหนึ่งสองวัสดุอย่างเงี้ย
เพื่อนๆได้ มี นะฮะกิจกรรมนะฮะให้กำลังใจกันนะครับคุณเอกชัยก็ได้ทักทายนะครับคุณปัญญารัตน์นะครับสส นนทบุรีนะครับกับพรรคก้าว